เอาขอกลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านพ่อสำเนียงนะครับ หลังจากงวดที่แล้ว เจ็ดห้าเจ็ดเก้า เลขคำนวณพ่อเข้ามาเต็มๆเลยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าบ้านพ่อสำเนียงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากพ่อสำเนียงครับผม
ตัวคูก็มันที่ได้เลยครับศูนย์กับหนึ่ง
อืม
สำหรับบนที่หวดว่างมันว่างว่างหัน
ครับ อืม
บาทที่ล่างมันเป็นไง สองเป็นหลักสิบ หน่วยเป็นไง สี่ ห้า เจ็ดครับ
ครับ
มันออกสองสามบ่ถือครับ
อืม
บนมามั่งไหนเนี่ย ห้าศูนย์ ห้าสี่ โอ้สี่ศูนย์สี่นี่เนี่ย มันห้าศูนย์แล้วก็หาหนึ่ง
อืม
นี่หาหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่ศูนย์
ครับ
สี่หนึ่งครับ เลขหลักร้อยจะมีตัวไหน หก เจ็ด แปด เน้นตัวไหน ปล่อยออกน้ำเชี่ยคือแปดห้าศูนย์ ตัวเดียว
งวดงวดที่ห้า
มันออกเจ็ด
งวดเอ่องวด
ศูนย์ใช่ไหม
ห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ เออ
อ๋องวดก่อนงวด
มันออกเจ็ดห้า
เออ
ก่อน
ศูนย์
งวดก่อน อืม
อันนี้คืองวด
ครับ
พลาดเนี่ยมันพลาดเลขสามตัว
ก่อนนะครับก็ทำให้ดู
ครับครับ
ครับผม
อืมขั้นผมเอาหกเจ็ดแปดใส่หมดนี่ถือเลย
อืมครับ
อื
แม่นอยู่
นี่ผมบ่จะใส่ดิ
ม
ครับๆ
ครับผม
อืม
อืม ผมบอกตามจริงๆเลยเลขชุดนี้เป็นเลขคำนวณนะครับว่ามันเลขฝันเลขอย่างทั้งหมดเลขคำนวณเอา
ครับ เป็นคำนวณจากของพ่อเนาะอืม
อืมเลขคำนวณ
ครับ
คำนวณแม่นมากเลยครับพ่อ <laughs> ครับ
มันเป็นสี่ ย้อนหลังให้เบิ่ง
ครับ
ผมย้อนหลังครับ
แล้วบานนี้งวดว่าหันเนาะ
ครับ
ครับ
ผมเห็นให้เบิ่งคักๆเลย อันเป็นสี่เจ็ดเป็นตัววิ่ง
ครับ
นี่คือวิ่งเลยนี่
ครับ
เนี่ย
เออ แม่นๆของของพ่อแม่น
วิ่งเจ็ดตัวเดียวเลย
แม่นอยู่ของพ่อวิ่ง
ว่าหัน
ครับ แม่น
เจ็ดกับหนึ่งนี่ผมให้มาตามเจ็ดหนึ่งผมคัดมาแล้วมันถึงเหลือเจ็ดตัวเดียว
ๆ ครับ
ตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย
ครับ
เพราะบอกว่ามันมีตรงไหนหนึ่ง ห้า สาม ผมบอกว่ายิ่งแทงสี่เลยผมมาตัวน่ะเห็นบ่
ครับ ครับ
แม่นครับ
ยิ่งแทงสี่เลย
อืม
ยิ่งแทงสี่เลย
อืม ครับ
หลักร้อยมันบ่ถือ
อืม ครับ แม่นครับ แม่น
หลักร้อยมันบ่ถือว่าหัน นี่แหละครับว่าหันผมให้ไป
อือ ๆๆ
คนถือน้ำลายดิ
ครับ ๆ อืม
ทำได้หรือแต่ว่าให้พี่หน้าเบิ่งหวดนี้
อืม ครับ
แต่ว่าผมได้มาแล้วตัวเดียว
ครับ
ก็หมายความว่าประกันให้บนดวงเดียวเลยคือตัวนี้เด้อ
ครับ ครับ
เบิ่งเอานี่
เก้า
ก็ครับ
อืม
ตัวเดียวเลย
อืม
งวด
ผมว่าหาตัวประกอบใส่นี่บ่บ่ไปเฮ็ดอยู่
โอ้ เอางวด
มาเพราะตัวนี้ผมเป็นตัวยืนแล้วนี่บ่มีเก้างวดนี่บ่ต้องตีงเลย
เออ อืม
อืม
ผมบอกท่าได้จะไป
อืม ครับ
จักสิบนที่ล่างนี่แต่ว่าหันประกันประกันเจ็ดตัวเดียวแต่ว่าสิไปบนไปล่างแต่ว่าผมไปซื้อเจ็ดหานี่สามสิบตัวนี่
ครับ ครับ โอ
ล่างอย่างเดียวเลยมันออกบนบัดนี้
้ พ่อได้ เออ โอ้
เนี่ยในความขอบผิดพลาดของมัน
เออ ๆ ๆครับมันก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
มีจำนี้
มันมีความผิดพลาดธรรมดา
ครับ แต่ว่าขั้นใกล้มือผมจะหาตัวประกอบมาให้ดอกตัวนี้เอาตัวนี้
อือ แต่ว่า ครับแต่ว่าตัวนี้มาแล้ว
ครับผม
ตัวนี้มาแล้วนี่
เก้า ตัวหนึ่ง
ผมรับประกันพันเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้
ครับ ครับ อืม
คือหมายถึงว่าเพราะว่าตัวเดียวนี่
พันเปอร์เซ็นต์เลยเก้า
ครับ อืม
นี่เลขตัวนี้
เก้าบนเก้าล่างเนาะครับ
จักสิมันบนสิล่างเพราะว่าว่าหันคนก็ย่านคือกันเพราะว่าเลขชุดนี้มันเดี๋ยวมามันสิมาล่างแต่มันเสียไปบนว่าหันเห็นบ่
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยตัวประกบสามว่าหันโอ้ตัวประกบเจ็ดว่าหันมันไม่ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสามนี่
ครับ ครับ
มันเสียไปบนที่เจ็ดห้า
เออ ครับ ๆๆ
นี่มันเป็นซี่
ครับ
อืม
แล้วมันเจ้าขั้นมีบ่ได้ตัวเด่นมาตัวใดตัวหนึ่งเอามาประกบกับเก่าตัวนี้เด้อจะถิ่ม
ครับ อืม
อืม
ขั้นหากว่าเจ้ามีความคิดอันมีความคิดเดียวอะ
ครับ
ครับผม
ได้มาต่างๆ
ครับๆ
หลายซองเพิ่นอาจสิไปนำหาทุกหม่องอยู่ดอกแต่
ๆ
แต่เก้า
ว่าผม
แม่นๆ
แต่เก้านี่ยืนเลยนะพ่อเนาะ
เก้ายืนงวดนี้
งวด งวดนี้พ่อก็รับประกัน เก้า อีกเนาะครับ
ตามที่จริงแปดกับเก้าเนี่ยตัวเด่นของมัน
อืม เออ
อืม
แปดกับเก้าเมื่อแปดในมันสิมายากคัดบวกลบคูณหารแล้วมันมาได้แค่ครึ่งทางห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ตัวนี้ถึงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเลยนี่
โอ
เก้าเก้าสิบเก้าจุดเก้า
้เก้าสิบเก้าจุดเก้า อืม
ปัดโธ่
เก้า
นี่
ว่า
ตัว
ชอบมั่นใจคัก
หันหนึ่งกับเจ็ด
อืม
เนี่ยหนึ่งกับเจ็ดเสีย
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดนี่ตัวหนึ่งมันนี่มาได้แค่ห้าสิบห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตัวเจ็ดนี่เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยคือกัน
อืม โอ้ ครับๆอืม
นี่มันมาจังซี่
จนพ่อบ่ได้บอกว่า
เลขคำนวณดิ
อั่น อ่าเจ็ด
อ
นี่มาร้อยเปอร์
อืมเลขคำนวณ
ืม
เซ็นต์
โดยเฉพาะเลย
เข้ามาตลอดเลยนะพ่อเนาะ
เขามาตลอด
ครับ
น้ำเสียโทษมาตลอดมาชอบก็บอกกันอยู่นู่น
ครับ
ครับผม
ให้เพิ่นเก่าไปตัวเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้
อืม ครับ
แต่ว่าตัวประกอบมันบ่ทันได้
อืม
บ่เฮ็ด
ครับ
นอนเฮ็ดบ่มันข้าวหนึ่งข้าวเดียวเดียวพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดบ่ยากเติบอยู่
โอ
มันบ้วกลบคูณหารมาเลขสิบตัวนี่เฮา
ครับ
ครับ
สิอาธาตุใดสิมาเด่นใส่กับเก้าตัวนี้ตัวเก้าตัวนี้เป็นยืนแล้ว
ครับครับ ครับ
ยังอีกเก้าปองจังสิมาใส่มัน
ครับ ครับ
ระหว่างศูนย์ฮอดเก้าฮอดแปด
ครับผม
ครับ
สิมาใส่เก้าตัวนี้
อืม
มาเทศได้บ่ทราบบ่เฮ็ดคักอยู่
อืม
ให้คือจังซั่นโลดมันมันบ่ได้อีหลียอมรับว่ามันได้อยู่
ครับ อืมโอ้
ครับผม
แต่ว่าหันมันก็เต็มเต็มมาตรฐานอยู่
ครับ
หมดก่อนมันก็เต็มมาตรฐานกันเด้หัวหน้าเบิ่งเด้อเอาเด้อที่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
ครับ
เนี่ยมันสิมาจังซี่แหละมันบ่ไปไกลดอก
ครับ
ผมเฮ็ดพลาดซื่อๆบ่หั่น
อืม
เนี่ยมันมันพลาด
ครับ
ห้าศูนย์นี่ตัวนี้คือตัวยืนสี่ศูนย์ตัดทิ่มได้เลย
อืม
สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
ได้ห้าศูนย์เต็งเลย
อืม
เนี่ย
ครับ
แต่ตัวประกอบมันได้จังซี่บัดนี้หลักร้อย
ครับ
เพิ่นให้น้ำเสียไปแปดห้าศูนย์ซื้อให้เต็มที่เลย
อืม
มันออกเจ็ดห้าศูนย์พี่น้องแมวเอ้ยบัดนี้เฮ็ดจังได
ครับ อืม
มันบ่ เลขสามตัวมันบ่เข้า
ครับ
คันผมเอาใส่หมดทั้งสามตัวผมถือ
อืม
อืม
ตัวนี้ผมซื้อเท่าไหร่ผมซื้อห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยคูณห้าร้อยนี่
ครับ ๆ ๆ
ครับ
มันออกตัวนี้เลย
อืม มันออก สอง ตัวหลัง
สองสองตัว
ครับ อืม
แล้วว่าหาศูนย์ก็ถืออยู่ดอกแต่มัน
แต่งวดนี้มาเก้าใช่ไหม
ครับ
บ่ถือหลายอยากได้สามตัวตรงๆคือหมายความว่ามันสิได้หลาย
โอ้อือ ๆ ความ ความหมายคืออยากได้หลายสาม
ร้อยหนึ่งมันก็เท่าห้าหมื่น
ตัวตรง ๆ
งวดหกแปดศูนย์นี่ผมได้จังซี่เด้ หกเป็นหลักสิบ หนึ่ง สอง สามเป็นหลักหน่วย
อืม
หลักร้อยมัน เจ็ดกับแปด
อืม
ออกตัวไหนบัดแปด หก หนึ่ง
ครับอืม
นี่ได้หกหมื่น
ครับ
ตัวนี้หกหมื่น
อืม
แปดหกหนึ่ง
เออแปดหกหนึ่งวันขอคูณตามที่หลังที่หลัง
ครับ
ออกแปดหกหนึ่งหลักร้อยมีเจ็ดกับแปด
ครับ
เมื่อเจ็ดกับแปด หกหนึ่งหกสองหกสามนี่เขาตัดถิ่มได้เลยสองกับสามนี่เหลือหนึ่งตัวเดียว
ครับ อืม
ไปมีผู้ตัดให้อีกต่างหากที่
โอ้
บานี้ตัวใดยิ่งขึ้นมาได้แปดหกหนึ่งเออหกหนึ่งตัวเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าเจ็ดกับแปดมาใส่เจ็ดผู้หนึ่งตัดถิ่มเลยเอาตัวเดียวแปดมาใส่
อืม เข้าตรง ๆ เลยเต็มๆ
ตรงเลยเป้งเลย
เลย อืม อืม
อืมน้ำเชี่ยว่าโอ้ยได้ใจพอได้หกหมื่น
อืม
สี่ร้อยคูณร้อยตัวนี้
ครับ
ร้อยหนึ่งก็ห้าหมื่น
อืม แม่น แม่นครับ
ร้อยคูณร้อยบ่ได้ตัวพี่ตัวน้องหรอกเพราะว่ามาจังซี่
ครับ ครับ
งวดนี้อย่าถิ่มเก่าเด็ดขาดพวก
อย่า
ครับ
เจ้าหาไปเทียบเอา
ถิ้มเก้า อืม
ข้อยก็บ่เก่งปานใดหรอกแต่ข้อยหัดคำนวณเลขตัวนี้มาฮอกได้นี่ปีที่สอง
อืม
อืม
เลขคำนวณตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้ซื้อเพิ่นเฮ็ดมาเที่ยตัวเที่ยตัวสองตัวให้มาสองตัวให้มามันเข้าตัวเที่ยบัด
ครับ
แล้วไปเฮียนนำเพิ่นเสียเป็นหมื่นดิ
อืม โอ้
เสียหมื่นนำเพิ่น
ครับ ๆๆซั่วซั่วจะได้สูตรมาเนาะพ่อเนาะ
อืมมันบ่ธรรมดา บ่ค่อยสิสูตรมาเพิ่นเฮียนให้อย่างดีเพิ่นด่าถึงด่าถึงว่าพร้อม
ครับ ครับ อืมๆๆ
ก่อนที่ได้มาเออกบหน้าจำตาเรียนเอานำเพิ่น
อืม อืม อือ ๆ ๆ ๆ ครับ
เฮ้ยงวดนี้คือเก้าตัวยืนเด้อ
ครับ งวด งวดนี้ เก้า มาก่อนเนาะพ่อเนาะ
เก้ามาก่อนสิหาตัวไปเทียบตัวก่อน
อืม เออก็
ใกล้ๆเลยออกก็มาทีหนึ่ง
ครับเอา
อืม
เอาว่าเอาเก้า
เพราะว่า
เก้านี่ยืนไว้ก่อนงวดนี้เนาะพ่อเนาะเอ่อ
เออเก้ายืนไว้ก่อน
อ่ามื้อนี้
บางหากก็ให้ทุกคนเลยเขาเจ้าถือของข่อยหลายเด้
ครับ ครับ
อืมถูกกันทั้งบ้านเลยเปล่าครับเนี่ย
เออเพราะว่าบ้านนี่เขาจะบ่เสียข่อยดอกเพราะว่าข่อยข่อยบ่ได้ออกนำบ้านเด้
อืม ครับ ๆ
ครับ
มาถามสิบคนก็ถือสิบคนทั้งหมดว่า
ครับ
อืม
มาถามสิบคนก็ถือสิบคนเพราะว่าเลขตัวนี้มันเข้านำซ้ำเสียหลายที่สุดเลย
เอ่อ มัน
ครับ
ครับ
เลขตัวนี้
อืม
น้ำเสียก็ต้องฟ้าฟันรู้จักบ่
ครับ ครับ ๆ
ครับ
คนหนองบัวลำภูนี่
รู้จักครับ
เนี่ย เลขชุดนี้เขาน้ำเสียก็ต้องฟ้าฟัน
อืม
ผู้หนึ่งถือหกหกแสน
ครับ
เลขตัวนี้
อืม
เขาเจ้าเอาซีนี่เขาประกบเลยหลักร้อย
ครับ อืม
ถือเป๊ะเลย
ครับ อืม
โตเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ว่าหั่นเฮ็ดบ่เป็นหลักสี่มันมาห้าห้าหกเจ็ดพุ่น
ครับ
โอ้หลักร้อยมันมันบ่เข้า
โอ้
บัดนี้ผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งเพิ่นเอาสี่เข้าใส่เสียเอาเจ็ดห้าเลย
อืมครับ
ถึงหมดทั้งสามตัว
อืม
นี่ล่ะมันเป็นสี่
ครับ
ครับผม
ข้อยก็บ่เก่งปานใดดอกแต่ว่าข้อยก็เริ่มหัดเริ่มเรียนเฮ็ดมานี่มันก็พลาดยาก
อืม
ใกล้ความจริงที่สุดเลยเลขที่เอาให้มาให้ไป
ครับ อืม
บ่ถูกบนก็ถูกล่างเด้
ครับ
งวดหกเก้านี่ก็บ่ถือว่าถูกเด้เนี่ยเน้นเจ้านี่อยู่นี่ล่ะเน้นตัวนี้อยู่แต่มันออกหกเก้าเนี่ย
ครับ
เนี่ยคือบ่ถูกเด้
อือ ๆ ๆ
มาว่าเรื่องตัวสุดนี่คือกันเนี่ยมันออกหกเก้านี่บาดนี้เจ็ดนี่มาจังไดมันค่อยสิเด่นคักแท้
อืม
เลขห้าสายนี่เฮ็ดบวกกันเลยหนึ่งสองสามสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดจังซี่
อืม ครับ ๆ
แล้วเขาจะบวกลงมาลงมาลงมามันสิได้หนึ่งหนึ่งมาติดอันดับอยู่ห้าสิบกว่าคะแนน
ครับ
อันนี้เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยเนี่ย
ครับ ๆ
บ้านนี้สองมือแล้วตอนเลขออกมานี่เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยมันมันแปดกับเก้า
อืม โอ
แปด้กับเก้ามันสิได้เก้ามาตัวยืนงวดนี้
โอ้ เก้าตัวยืนเนาะพ่อเนาะ
เก้าตัวยืนเลย
อืม
อืม
อืม กะว่าคันเราสิมาเอาประกบนี่ เราต้องใกล้ ๆ มื้อจักหน่อยแม่นบ่พ่อ
เออใกล้ๆก็เพราะว่าไปคำนวณอีกสักคนเลขเราประกอบกับเก้าตัวนี้มันจะเป็นตัวใด
ครับๆ ๆ ครับ ครับ
นี่งวดนี้พระเจ้าซื้อบนล่างก็